วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูวิธีการติดตั้งไม้ระแนงกัน ไม้ระแนงที่เห็นในคลิปนี้เป็นไม้กลวง ขั้นแรกคือการวัดความยาวไม้ระแนงและตัดตามต้องการ จากนั้นคือการเจาะคลิปล็อกไม้ระแนงเข้าไปในโครงที่จะติดตั้ง โดยตั้งความห่างระหว่างไม้เท่ากัน ดังตัวอย่างในคลิปนี้จะนำไม้ระแนงคั่นไว้เพื่อวัดความห่าง ต่อมาจะใช้ฝาปิดระแนงปิดด้านบนและด้านล่างของไม้ระแนง หรือจะไม่ใช้ฝาปิดก็ได้ ทั้งนี้เพื่อความสวยงามหรือใช้ปิดรูระแนงเพื่อไม่ให้อะไรเข้าไปในช่องระแนง จากนั้นนำไม้ระแนงประกอบเข้ากับโครงที่ติดตั้งคลิปล็อกไว้ จากนั้นเช็คและตรวจสอบว่าคลิปล็อกกับตัวไม้แน่นหนาแล้ว เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ระแนงที่สวยงามของคุณ สามารถติดตาม และสั่งซื้อสินค้าที่เหมือนกับในคลิปนี้ได้ตรงลิงก์ที่ปักไว้ได้เลย